ฉันคือดวงอาทิตย์ไง นี่คือดาวพุธ นี่คือดาวศุกร์ เฮ้ย สวัสดี โอ้ โอ้ ว้าว เคยเห็นฉันไหมอ่ะ ฉันคือโลกไง เฮ้ย สวัสดี ฉันชื่อดวงจันทร์ ฮะ ฝนตก ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ทำไม เฮ้ย ช่วยฉันด้วยดวงอาทิตย์ ฉัน ฮะ เย้ ใช่แล้วแหละ ดาวศุกร์ นายคือดาวที่สว่างที่สุดในระบบสุริยะ ส่วนโลก นายคือดาวที่มีสิ่งมีชีวิตแล้วนะ